ผมชาร์ปนะครับ ก็ธนูธรรมอมรพิพิธกุลนะครับ สาขา Music Production เครื่องเอกกีตาร์ครับผม
ค่ะ ตอนนี้อยู่ปีอะไรแล้วคะ
ชั้นปีที่สี่ครับ
ชั้นปีที่สี่ เพลงที่เราแต่งมาเนี่ย ชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ชื่อเพลงครับหุบเขาดอกฝ้ายครับผม
อ๋อ เพลงเดียว
ครับหนึ่งเพลงครับ
อ่า อันนี้เราก็แต่งเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เอ่อ อยากทราบว่าน้องใช้เวลาในการแต่งเพลงเนี่ยนานเท่าไหร่ แล้วก็เวลาซ้อมเนี่ยนานไหม
อืม เวลาในการแต่งเพลง อ่าจะถูกบังคับครับด้วยงานของอาจารย์เนี่ยก็จะได้เวลาแค่หนึ่งหนึ่งสัปดาห์ครับรวมบันทึกเสียงทุกอย่างเป็น
ค่ะ
demo ด้วยครับเวลาฝึกซ้อม ก่อนจะอัดเนี่ยก็เหมือนเราแต่งไว้ละเสร็จแล้วเราก็จะซ้อมของเราเองซึ่งปกติเพลงของผมเนี่ยผมจะอัดเพลงทุกเครื่องอัดเองทุกเครื่องเลย แล้วก็ร้องเองด้วยครับผม
เวลาที่น้องแต่งเพลงเนี่ย น้องมีแรงบันดาลใจอะไรไหมที่ทำให้แต่งเพลงนี้ขึ้นมาได้
อืม มีครับ
ค่ะ
คือมันเป็นประสบการณ์ของชีวิตครับเหมือนกับว่า
มันเรื่องจริงเลยใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องจริงครับเป็นอารมณ์ความรู้สึกหนึ่งที่เหมือนกับว่า
ค่ะ
หุบเขาดอกฝ้ายเนี่ยเป็นเป็นชื่อสมมุติเปรียบเหมือนสถานที่หนึ่งสถานที่ก็เปรียบเหมือนเรื่องราวเรื่องราวหนึ่ง ดีๆในชีวิตครับผมเมื่อมันผ่านไปมันก็จะเป็นความทรงจำเราก็จะเก็บมันไว้ในใจเนี่ยของเราเนี่ยเหมือนเป็นสถานที่ที่หนึ่งเมื่อเราย้อนกลับไปสถานที่เนี่ยเหมือนเรานึกย้อนกลับไปเราก็จะรู้สึกดีอีกครั้งเมื่อเรากลับไปที่ที่นี้ครับผม
ตบมือพร้อมกันครับผม สูงสูง เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย come on แสงแดดยามเช้า ขับไล่ไอหนาวจากราตรีกาล เป็นสัญญาณแห่งความหวัง แรกแย้มแห่งบุพภา บอกเวลาของการเริ่มวัน ใหม่ แล้วหัวใจ ที่เจ็บในวันเมื่อวาน จะจางหาย เส้นทางนับจากนี้ หากแม้ มี อะไรมาท้าทายจงมั่นใจ ก้าวต่อไป เพื่อไปพบกับสิ่งที่รอ นาทีแห่งนี้ยังคงงดงาม แม้จากไปนานไม่เคยลบเลือนแม้ในวันนี้ไม่เคียงข้างกัน แต่เมื่อพบกันเรายังเหมือนเดิม วันที่ฉัน ไม่เหลือใคร ยังมีเธอคอยปลอบหัวใจ ให้ฉันได้ก้าวไป ต่อ ลม หายใจไปสู่เส้นทางนับจากนี้ หากแม้ มีอะไรมาท้าทาย จงมั่นใจ ก้าวต่อไป เพื่อไปพบกับสิ่งที่รอ นาทีแห่งนี้ยังคงงดงาม แม้จากไปนานไม่เคยลบเลือน แม้ในวันนี้ไม่เคียงข้างกัน แต่เมื่อพบกันเรายังเหมือนเดิม เอาจังหวะนี้นะครับใครมี iPhone หยิบขึ้นมาช่วยกันหยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชเลยครับผม ดวงนั้นมาแล้วตรงนั้นยังไม่มาเลยเปิดทุกคนเปิดครับผม ใครมี iPhone หยิบขึ้นมาอย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉยหยิบขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชปีหนึ่งอยู่ไหนปีหนึ่ง ปีสองอยู่ไหนปีสามปีสี่ ไอ เอส ซี เอ็ม ไอ เอส ยู อยู่ไหนบอก เราจะเก็บภาพความทรงจำไปด้วยกันครับผมบอกเอ้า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  แล้วลองท่อนนี้พร้อมกันเราโบกไปพร้อมกันนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ นาทีแห่งนี้ยังคงงดงาม แม้จากไป นั้นไม่เคยลดดีมาก แม้ในวันนี้ไม่เคียงข้างกัน แต่เมื่อพบกันเรายังเหมือนเดิม นับจากวันนี้ฉันยังก้าวไป ไกลสู่จุดหมายไล่ตามความฝัน แม้ในวันนี้จะเหลือเพียงฉันแต่ความทรงจำฉันยังมีเธอ ขอบคุณทุกคนมากครับผม ผมเรียนที่นี่ปีสุดท้ายแล้วครับ จะเก็บทุกคนไปเป็นความทรงจำครับ ผมรักทุกคนนะครับ ไอ เอส ที เอฟ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ ผมอีกรอบครับ
ทั้งหมดของรายการในวันนี้ก็เป็นผลงานจากนักศึกษาสาขา Music Production นะคะ เห็นไหมคะว่าการหยิบจับเครื่องดนตรีอะไรแล้วฝึกซ้อมทุกวันทำมันด้วยความรักความตั้งใจ สักวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้นะคะรายการ Music Chamber ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ